สวัสดีครับ ขออนุญาตถอดหน้ากากเพื่อความชัดเจนในการแถลงข่าวนะครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวตรังที่รักทุกท่านครับ ผมนายแพทย์ตุลกานต์ มักคุ้น นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรัง วันนี้มาแถลงข่าวสถานการณ์โรคโควิด-19 ประจำวันจันทร์ที่ 19 เมษายน 2564 นะครับ สถานการณ์ในจังหวัดตรังวันนี้นะครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 1 รายนะครับ เป็นเพศชายอายุ 29 ปี สัญชาติไทย อาชีพรับจ้างอิสระนะครับ ภูมิลำเนาอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ตรวจพบเชื้อโควิด-19 ผลเป็นบวกเมื่อเช้านะครับ วันที่ 19 เมษายน 2564 มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยเสี่ยงสูงในสถานที่เสี่ยงนะครับ นับรวมวันนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จำนวน 19 รายนะครับ ทั้ง 19 รายยังคงรักษาอยู่ในโรงพยาบาลตรังนะครับ โดยจำนวนผู้ป่วยมากที่สุดอยู่ที่อำเภอเมืองตรังทั้งหมด 9 รายนะครับ อำเภอห้วยยอดเป็นลำดับที่ 2 จำนวน 6 รายนะครับ อำเภอย่านตาขาวเป็นลำดับที่ 3 2 รายนะครับ อำเภอนาโยงและอำเภอปะเหลียนเป็นลำดับที่ 4 นะครับ จำนวนอำเภอละ 1 รายนะครับ โดยจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการนะครับ จำนวนทั้งสิ้น 14 รายเนี่ย พบว่าอาการแสดงที่มากที่สุดคือไข้นะครับ ร้อยละ 57.4 อาการรองลงมาก็คือไอนะครับ 28.57 แล้วก็อาการเจ็บคอนะครับ 21.43% แปลว่าใครก็ตามที่มีอาการไข้ ไอ เจ็บคอนะครับ พี่น้องประชาชนควรจะไปตรวจที่คลินิกโรคทางเดินหายใจส่วนบน ซึ่งมีให้บริการอยู่ที่โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับ สำหรับไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่เพิ่งตรวจพบเชื้อวันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขยังคงดำเนินการสืบสวนโรคอยู่นะครับ จะนำมาอัปเดตให้ทันสมัยในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับผู้ป่วยรายที่ 18 เมื่อวานนี้นะครับ ที่ตรวจพบเชื้อโควิด-19 เป็นชายอายุ 29 ปีนะครับ มีไทม์ไลน์ที่อัปเดตจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ซึ่งได้ทำการสืบสวนโรคแล้วนะครับ ผมขอนำเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ ประเด็นแรกที่เราปกปิดชื่อนามสกุลของผู้ติดเชื้อนะครับ เพื่อไม่ให้มีการที่จะเกิดการเปิดเผยความลับของผู้ป่วยนะครับ และผู้ป่วยที่ติดเชื้อไม่ได้กระทำความผิดใดๆนะครับ ประเด็นที่ 2 สำหรับการสัมผัสเชื้อในสถานที่เสี่ยงสูงนะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังก็จะได้สืบสวนหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ซึ่งถ้าได้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงครบตามจำนวนแล้วนะครับ ครบตามที่มีการสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย ก็จะไม่ได้มีการประกาศสายการบินนะครับ หมายเลขไฟลท์ หรือว่าสถานที่ที่ผู้เสี่ยงสูงอยู่ในที่สาธารณะนั้นๆนะครับ แต่หากว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ยังไม่สามารถสืบสวนได้พบตามจำนวนที่เจอไว้นะครับ ก็จะต้องมีการประกาศว่าเป็นสายการบินใดนะครับ หรือสถานที่สาธารณะแห่งใดนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับไทม์ไลน์ของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 รายที่ 18 เมื่อวานนี้นะครับ มีไทม์ไลน์ดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 1 ถึง 11 เมษายน ทำงานอยู่ที่สถานีตำรวจถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร ไม่ได้เดินทางไปที่ใดนะครับ เมื่อวันที่ 12 เมษายนนะครับ เดินทางโดยเครื่องบินจากสนามบินดอนเมืองมาถึงสนามบินตรังนะครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ มีแฟนสาวมารับด้วยรถยนต์ส่วนตัว และไปพักที่บ้านพักข้างสนามกีฬาเทศบาลนครตรังนะครับ ขณะที่อยู่ในบ้านก็สวมหน้ากากตลอดนะครับ เวลา 20 นาฬิกาเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวเพื่อมาพักที่บ้านเช่าที่อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง และพักอยู่คนเดียวนะครับ วันที่ 13 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาเดินทางไปที่อำเภอเมืองตรังนะครับ แถวสถานีรถไฟโดยรถยนต์ส่วนตัวกับแฟนสาวและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ เวลาเที่ยงนะครับ เดินทางไปที่ร้านทองห้างสรรพสินค้าจังหวัดตรัง โดยรถยนต์ส่วนตัวกับแฟนสาวนะครับ เวลาเที่ยงครึ่งกลับจากห้างสรรพสินค้า และอยู่บ้านแฟนสาวในอำเภอเมืองตรัง สวมหน้ากากตลอดเวลานะครับ เวลา 18 นาฬิกาไปร้านทองที่ห้างสรรพสินค้าในจังหวัดตรังด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ และเวลา 20 นาฬิกาเดินทางกลับจากบ้านแฟนสาวโดยรถยนต์ส่วนตัวไปยังบ้านเช่าที่อำเภอย่านตาขาวนะครับ เมื่อวันที่ 14 เมษายน เวลา 6 นาฬิกาเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวไปรับแฟนสาวกับน้องสาวของแฟนที่ไปเที่ยวหาดปากเมงเป็น one day trip นะครับ เที่ยวเกาะ 3 เกาะนะครับ แล้วก็เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีก็ลงเรือโดยสารทัวร์ทะเลตรัง ใส่หน้ากากตลอดเวลายกเว้นช่วงเวลาเล่นน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่สัมผัสผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายที่ 18 นี้ในเรือโดยสารเนี่ยถือเป็นผู้ติดเชื้อความเสี่ยงต่ำนะครับ คำแนะนำก็คือใครก็ตามที่ไปเที่ยวทะเลตรังในวันที่ 18 เมษายนนะครับ ก็ถ้ามีอาการไข้ไอเจ็บคอนะครับ ให้กักตัวเองและรีบไปตรวจที่ห้องตรวจโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับ วันที่ 14 เมษายน เมื่อผู้ป่วยรายนี้กลับมาตอนทุ่มครึ่งนะครับ ได้ไปที่ร้านทองในห้างสรรพสินค้าที่อำเภอเมืองตรังนะครับ และเวลา 20 นาฬิกาก็เดินทางกลับบ้านพักนะครับ วันที่ 15 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีก็มารับแฟนสาว แวะทานก๋วยเตี๋ยวที่แถวสถานีรถไฟและสวมหน้ากากนะครับ ก่อนในช่วงก่อนและหลังการทานก๋วยเตี๋ยว เพราะฉะนั้นผู้ที่สัมผัสในช่วงร้านที่ร้านทานก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำนะครับ ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำก็สังเกตอาการเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่ไปรับประทานอาหารในร้านก๋วยเตี๋ยวแถวสถานีรถไฟในวันที่ 15 เมษายนนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องเฝ้าระวังอาการไข้ไอเจ็บคอนะครับ เมื่อวันที่ 16 เมษายนนะครับ 10 นาฬิกาก็เดินทางจากบ้านโดยรถยนต์ส่วนตัวมาแวะทานข้าวกับแฟนสาวนะครับ แล้วก็เวลา 6 นาฬิกาก็กลับบ้านเช่านะครับ 17 เมษายน เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวมาที่โรงพยาบาลตรังนะครับ เพื่อขอตรวจเชื้อโควิด-19 นะครับ และเวลาบ่ายโมงครึ่งก็กลับไปส่งแฟนสาวที่บ้านพักในอำเภอเมือง และเดินทางกลับไปที่บ้านพักที่ อำเภอย่านตาขาวนะครับ ส่วนวันที่ 18 เมษายนนะครับ ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลย่านตาขาวให้มากักตัวนะครับ โดยเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวมาคนเดียวนะครับ และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลย่านตาขาวนะครับ เมื่อเวลา 14.30 น.นะครับ ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลตรังว่าตรวจพบ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ นี่คือไทม์ไลน์ซึ่งรายละเอียดจะได้แชร์เป็นเอกสารให้พี่น้องประชาชนทราบในทางสื่อออนไลน์ต่อไปนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ผมอยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนว่าในการสัมผัสเชื้อ เสี่ยงสูงในผู้ป่วยรายที่ 6 นะครับ เราพบว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ซึ่งเป็นประชาชนชาวจังหวัดตรังนะครับ สัมผัสกับผู้เสี่ยงสูง ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดที่เป็นจังหวัดโซนแดงนะครับ ไปพบผู้ป่วยในวงนี้ถึง 6 รายนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวัดตรังจึงได้ออกมาตรการนะครับ ที่เรียกว่าเป็นแนวทางในการ ป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดของเชื้อโคโรนา 2019 ดังต่อไปนี้นะครับ ประเด็นแรกก็คือการปิดสถานที่ที่เป็นสถานที่เสี่ยงสูงนะครับ คือสนามชนไก่ สนามชนโค สนามกัดปลานะครับ แล้วก็สถานบริการเป็นผับบาร์คาราโอเกะ รวมทั้งร้านโต๊ะสนุกเกอร์และโต๊ะบิลเลียดนะครับ อันนี้เป็นการปิดสถานที่ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคมนะครับ ตามคำสั่งจังหวัดตรังที่ 1565/2564 นะครับ และมีการจำกัดเวลาเปิดปิดในร้านอาหารที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ นั่งได้ไม่เกินเวลา 23 นาฬิกานะครับ โดยงดจำหน่ายสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับสำหรับห้างสรรพสินค้าให้เปิดดำเนินการได้จนถึงเวลา 21 นาฬิกานะครับ ยกเว้นส่วนที่เป็นตู้เกม เครื่องเล่น ร้านเกมหรือสวนสนุกนะครับ ให้งดให้บริการ รวมทั้งสนามกีฬา ยิม และฟิตเนสนะครับ ให้บริการไม่ถึงเวลา 21 นาฬิกานะ ในช่วงที่มีการประกาศนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ สำหรับ สิ่งที่เป็นประกาศจังหวัดตรังเพิ่มเติมในภาคผนวกขอนะครับ เรื่องการจัดงานมีพี่น้องประชาชนหลายคนให้ความสนใจนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับเทศกาลประเพณีทางศาสนาดังต่อไปนี้นะครับ แนวทางโดยทั่วไปก็คือ การจัดเทศกาลประเพณีและพิธีทางศาสนาเนี่ยควรเน้นแบบแผนที่เป็น คุณค่าและสาระที่ถูกต้องของงานนั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้ากิจกรรมใดที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด-19 ให้ลดทอนกิจกรรม งดเว้นหรือปรับเปลี่ยนการปฏิบัติที่มีความเสี่ยง โดยไม่เกิดผลกระทบต่อคุณค่าและสาระสำคัญของกิจกรรมนั้นๆนะครับ โดยกรณีผู้จัดงานนะครับ จะต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานนะครับ ควบคุมโรคระดับตำบล หมู่บ้าน หรือระดับอำเภอนะครับ ให้คำนึงถึงพื้นที่ของการจัดงาน โดยที่ผู้เข้าร่วมต้องไม่เบียดเสียดและแออัดนะครับ มีจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิของผู้ร่วมงาน พร้อมทั้งติดสติกเกอร์ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ร่วมงานนั้นผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิแล้วนะครับ และจัดให้มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ มีการบันทึกชื่อสกุลหมายเลขโทรศัพท์ผู้เข้าร่วมงานนะครับ เพื่อประโยชน์ในการติดตามเฝ้าระวังกรณีมีผู้ติดเชื้อโคโรนา 2019 ในงานดังกล่าวนะครับ มีการจัดแอลกอฮอล์เจลบริเวณจุดเข้างานและจุดต่างๆ ทำความสะอาดอุปกรณ์และบริเวณจัดงานที่ต้องมีผู้สัมผัสบ่อยๆนะครับ ใช้ระยะเวลาจัดงานให้สั้นที่สุด และมีการแจ้งต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด กรณีที่มีผู้ติดเชื้อโคโรนา 2019 เข้าร่วมงานนะครับ และงดจัดงานเลี้ยงทุกประเภทนะครับ ถ้ามีบริการอาหารหรือเครื่องดื่ม ควรจะจัดเป็นกล่องและนำกลับไปรับประทานที่บ้านนะครับ ในงานต่างๆ นั้นควรงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และงดแสดงมหรสพดนตรี รวมทั้งการเต้นรำทุกชนิดนะครับ กรณีผู้เข้าร่วมงานนะครับ มีข้อปฏิบัติ 8 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ล้างแอลกอฮอล์เจลตลอดเวลานะครับ อันที่ 2 จะต้องเว้นระยะห่างทั้งในการนั่ง การยืน และการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ มีการล้างมือบ่อยๆ ด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือน้ำสบู่ทันทีหลังจากออกจากงานนะครับ ข้อ 4 เมื่อกลับถึงบ้านให้อาบน้ำชำระร่างกายและเปลี่ยนเครื่องแต่งกายโดยทันทีนะครับ ข้อ 5 งดเข้าร่วมงานหากตนเองเดินทางกลับจากต่างประเทศในช่วง 14 วันนะครับ ข้อที่ 6 ถ้ามีอาการป่วยเช่นไข้ไอเจ็บคอนะครับ จมูกไม่ได้กลิ่นให้งดเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็งดคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้เข้าร่วมงานที่ไม่ป้องกันตัวเองนะครับ ผู้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ และงดดื่มแอลกอฮอล์และของมึนเมาทุกชนิด นี่คือข้อปฏิบัติของผู้เข้าร่วมงานนะครับ โดยสรุปนะครับ งานมงคลสมรสนะครับ ถ้าจะจัดก็มีการรดน้ำสังข์จากบิดามารดาญาติผู้ใหญ่ได้ แต่ต้องเว้นระยะห่าง 2 เมตรนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมงานต้องไม่แออัดนะครับ โดยผู้เข้าร่วมงาน 1 คนก็ควรจะมีพื้นที่ 4 ตารางเมตรนะครับ และถ้ามีบริการอาหารก็ควรจัดเป็นกล่อง และนำกลับไปรับประทานที่บ้าน สำหรับงานบรรพชาอุปสมบทนะครับ การแห่นาครอบโบสถ์ก็ควรจะเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 2 เมตรนะครับ ถ้ามีการจัดอาหารก็เช่นเดียวกันนะครับ จัดบริการอาหารกล่องและนำกลับไปรับประทานที่บ้าน ส่วนงานฌาปนกิจศพ ให้จัดอาสนะสงฆ์ห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร จัดเก้าอี้สำหรับแขกที่มาร่วมงานฟังสวดพระอภิธรรมนะครับ หรือสวดฌาปนกิจศพให้ห่างกันอย่างน้อย 2 เมตรนะครับ การแห่เวียนรอบเมรุ การวางดอกไม้จันทน์ให้ห่างกัน 2 เมตร เช่นเดียวกันนะครับ หากมีการให้บริการอาหารเครื่องดื่มควรจัดเป็นอาหารกล่องเพื่อกลับไปรับประทานที่บ้านนะครับ นี่คือแนวทางที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศและมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ได้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจเป็นอย่างเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีประกาศซึ่งเป็นความห่วงใยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังนะครับ เรื่องให้พี่น้องประชาชนสวมหน้ากากอนามัยนะครับ การสวมหน้ากากอนามัยนอกเคหสถานนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฝากนำเรียนว่า แม้ว่าจะมีตามกฎหมายนะครับ ตามกฎหมายบอกว่าถ้าผู้ใดฝ่าฝืนตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อ 2558 เนี้ยจะปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ แต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเน้นย้ำว่าอยากให้พี่น้องประชาชนร่วมสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ และย้ำกับเจ้าหน้าที่ว่าในช่วงแรกก็จะเป็นการตักเตือนนะครับ เป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดการระบาดของโรคโควิด-19 นะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเราจะฝ่าฟันสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด-19 นี้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับผู้ที่จะเดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงสูง 18 จังหวัดนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถตรวจสอบได้จากประกาศจังหวัดตรังนะครับ กรณีที่เข้าพักในเคหสถาน ตามอำเภอตามตำบลต่างๆ นี่ให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ อสม. หรือผู้นำชุมชนนะครับ และกักตัวเองเป็นเวลา 14 วันนะครับ แต่ถ้าหากเป็นนักท่องเที่ยวประสงค์เข้าพักในสถานประกอบการนะครับ ให้แจ้งที่โรงแรมนะครับ และลงทะเบียนผู้เข้าพักทุกราย โดยผู้ประกอบการก็จะนำรายชื่อผู้เข้าพักรายงานต่อสาธารณสุขอำเภอนะครับ โดยขอความร่วมมือให้ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงสูงเนี่ยดูแลตนเองนะครับ หรือที่เรียกว่า self quarantine เป็นเวลา 14 วัน หรือเท่าที่อยู่ในจังหวัดตรังนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยชนะ แล้วก็รักษามาตรการการรักษาระยะห่าง ล้างมือนะครับ วัดอุณหภูมิ แล้วก็การติดตั้งแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับ อันนี้คือข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง 18 จังหวัดนะครับ สำหรับหน่วยงานราชการในจังหวัดตรังนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เน้นย้ำข้าราชการรวมทั้งพนักงานของรัฐนะครับ ไม่ให้เดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดตรังไปยังพื้นที่เสี่ยงสูง 18 จังหวัดจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ตามมาตรการเหล่านี้พี่น้องประชาชนจะเห็นได้ว่าจังหวัดตรังของเรามีแนวโน้มที่ผู้ติดเชื้อลดลงนะครับ หลังจากเทศกาลสงกรานต์นะครับ มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากในวันที่ 16 และ 17 เมษายนที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนี้กับวันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อที่มีแนวโน้มลดลงนะครับ ก็นำเรียนมาให้พี่น้องประชาชนได้สวมหน้ากากอนามัยหลังจากออกจากเคหสถานทุกครั้งนะครับ ล้างมือเป็นประจำ รักษาระยะห่างนะครับ เข้าไปในสถานที่ใดก็วัดอุณหภูมิ แล้วก็เช็คอินด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับ ที่สำคัญหากจะจัดกิจกรรมทั้งหลายที่มีการรวมตัวเป็นจำนวนมาก อย่าลืมศึกษาแนวทางตามภาคผนวก ข ของคำสั่งจังหวัดตรังที่ 1565/2564 นะครับ เพื่อให้การจัดงานนั้นเป็นไปตามคำสั่งอย่างถูกต้อง เป็นการลดโอกาสในการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 นะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ และศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด-19 จังหวัดตรังครับ ขอบคุณครับ